มือแก่มากกระถึกอีก
มือเกมาก็มาถืออีก เออ
ค่ะ
มาผิดงวดมังหันนา
อืม
โอ
เออ มัน้จะเพื่อที่ตรวจดูเถอะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะอยู่ที่วัดเอ่ออินทรวิหารนะคะ บ้านหนองไผ่ตำบลหมูม่นนะคะอำเภอสมเด็จนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เรามาตามแนวทางกับเอ่อหลวงตานะคะ เข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ แต่ว่างวดล่าสุดมานะคะก็เออไม่เข้านะคะ หลุดไปงวดหนึ่งงวดนี้ได้ยินว่าหลวงตาฝันดีแล้วนะคะแอดก็เลยจะไปถามตัวเลขแนวทางกับหลวงตานะคะอ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ
หลวงตาเลขหลุดนะครับ
อ่ะพี่น้อง
กองฉลากนะครับสำหรับงวดนี้นะครับหลวงตาเพิ่นจะมีเลขหลุดแต่ว่าเลขฝันนะครับให้ท่านผู้ชมไปติดตาม
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
อื มเจริญเจริญอยู่
ขออนุญาตตั้งกล้องไปทางนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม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 
หลวงตาเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้โชคมาสองงวด
ค่ะหลวงตา
ครับ
เป็นยังไงค่ะ คือว่าฝันดี
โอ้ฝันดีอยู่ เพิ่นก็ให้บ่โดนแล้วก็ตื่น
ค่ะ ค่ะ
เออ นอนแต่นอนตะเวนอยู่หรอก
ค่ะ
เออว่าเพิ่นนอนน่ะหลวงตาน่ะนอนประมาณสามทุ่ม
อืม ค่ะ
ฝันประมาณอยู่ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละอันฝันแล้วก็ตื่นนะ
อันนี้ฝันใหม่บ่ครับ
ลุกขึ้นมา ฝันไหมฝันนี่เมื่อคืนนี่
ครับ
เออ
ฝันเมื่อคืนสดๆนี่
ฝันเมื่อคืนนี่สดสดร้อนร้อนๆคือพระประธานองค์นี้ละเอาเอาที่เอามานี่
ค่ะ
เคยได้โชคกับเพิ่นบ่ครับ องค์ประธาน
ก็ได้ตัวสองงวดพูน
อือได้สองงวดติด
อืม
เออ นี่งวดบางหันมันรุดหลวงตาก็อยากบ่อยากจนมาไข่แล้วนะบางหันก็ได้ว่ามันที่เข้า
ค่ะ ค่ะ
อ่า เพราะว่ามันเด็กมันเป็นเพิ่นให้ที่แรกกัน เพิ่นมาให้ เพราะว่ามันยิ่งเนาะมานอน เออ
ค่ะ
มานอนอยู่อันงวดกันที่แรก เอางวดที่สามอ่ามียิ่งมานอนมาแก้เสือแก้สะค่านี่แหละคือไม่เห็นนุ่มตั้งหลวงตาปฏิสิบเอ็ด
ค่ะ
เออ
อืม
นั่นนะมันก็ได้ว่ากะตีเท่านั้นเด้ล่ะ ที่งวดนี้เพิ่นให้นี่ว่ามันคันบ่ถือกะจักสิจะว่าจังไดกะคือเป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นให้เป็นโตมาเด้
เพิ่นก็ให้เป็นโตคือเก่า
บ่ให้ตีความฝันเลย
บ่ได้ตีความฝันเลย
ครับ
ให้จั่งใดน้อค่ะ
คือองค์พระประธานนี่เว้าเอง
เพิ่นเว้าเองเลย
นะเออเพิ่นเว้าเองเลยนี่
โอ้
คือยกพระประธานขึ้นว่าซั่นผู้มียิ่งผู้เอาเอามาน่ะเพิ่นอยู่ข้างนั่นน่ะคือยกขึ้นห้วยเพิ่นให้ขึ้นว่าซั่นยกขึ้นกับพระเพียงหัวนี่
ค่ะ อืม
ครับ
ท่วมหัวเลย
ท่วมหัวเลยนี่
องค์ใหญ่ๆนี่บ่
องค์ใหญ่ๆนี่
ป๊าด
หลวงตาก็ได้ตื่น ตื่นในนั้นประมาณห้าทุ่ม
ค่ะ
ตื่นเลยห้าทุ่มอะ
อืม
ก็เดี๋ยวเห็น เลขน้ำเพิ่นว่านั่นละพี่มันยิ่งบอกว่าเลขออกแล้วว่าท่าน
ค่ะ
มันยิ่งนั่นผู้มันยิ่งเอิ้นมาใส่น่ะอยู่อยู่ข้างๆเพิ่นนั่นแหละอยู่ข้างข้างนั่นน่ะคือเก่าน่ะ
ค่ะ อืม
เลขออกแล้วเลขล่างออกแล้วเด้อ
ค่ะ
หกเก้า
อืม
เพิ่นมาแค่เลขล่างเด้นี่
เลขล่างออกแล้ว
เออออกแล้วหกเก้าผู้มียิ่งนั่นว่า
หกเก้า ค่ะ
ที่เพิ่นนำพ่อในเว้าดอก อืมยังแต่เลขบน เดี๋ยวที่ให้ดอกว่าท่านเหี่ยวพอดีเพิ่นนี่เอาบอกว่า นั่น เห็นบ่บานเห็นบ่ว่าท่านเพิ่นว่าเห็นแล้ว
ค่ะ อืม
เห็นที่แรกก็คือสามตัวที่กลางเพิ่นเอาจานกัวไป
ค่ะ
แต่ว่ามันพ่นออกมาอยู่ หน่อยหนึ่ง
สามยังค่ะ
เออ เออ เพิ่นให้ตัวเดียวเพิ่นได้ตู้ดอกอีก มาสามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่
เบิดเท่านั้นด้วยความฝัน ตื่นจะหันมาบ่ได้นอนแล้วสอดแจ้งเลย
บ่ได้รับบ่ได้นอนเลยแล้วก็
บ่ได้นอนเลยไอตลอดเลย
เทิงไข่พร้อม
กะบ่ไข่มันไข่มันหายแล้ว
อ๋อ แต่ไอซื่อๆบ่ค่ะ
อืม ไออืมอ่าเด้กัน
หลวงตาคิดว่าจั่งใดค่ะบาดนี้ความฝันคือฝันคักฝันแน่แท้
หลวงตานี่ก็สินำแต่ตัวนี้บ่บ่ได้ไปทางไหนบ่ได้ตีไปทางไหนเลย
โอ้หลวงตาสินำเอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้คือสามศูนย์กับสี่นี่
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่
สาม ศูนย์สี่
เพราะว่าพระประธานยกขึ้นนี่บ่มีผู้ใดยกได้
ค่ะ
เอ่อเพิ่นว่าสิให้ยกขึ้นซื่อๆหรอกว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นได้เว้าเอง
สิให้ยกขึ้น เพิ่นเว้าเองทั้งๆที่เพิ่นเป็นรูปเหมือนเนาะ
เออมันไม่ยิ่งได้ว่า เออก็พอดียกขึ้นพอเพียงหัวเพิ่นก็ลงมาอืมอีมีเป็นผู้มียิ่งในบาเลขออกแล้วเด้อเลขล่างหกเก้าเราก็เอออือเดี๋ยวจะเอายังเลขบน เลขเอาเพิ่นเลยลงมาเลขเอาลงไปตั้งใหม่คือเก่า
อ๋อ ค่ะ
ตั้งใหม่แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดเลขให้เห็น
ค่ะ
เรียกก็เห็น ที่แรกเห็นสามก่อน
ค่ะ
อู้สามใส่ถูกคูมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วเอาพาอันเอาจานเอาจานเฮาเนี่ยล่ะกวบไว้ตัวกลาง
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยวไปพูดไปต่อมาไปเห็นสี่อยู่ เห็นสี่ตัวห้วยยาสีวาแดงคือครึ่งเถาะเห็นคักขนาด
อืม เห็นคักขนาด
เห็นคักคัก
เห็นชัดเจนเลยนะ
เห็นคักคัก
เห็นชัดเจนเลยเพราะว่าตัวศูนย์นั่นเพิ่นเอาเอาจานกลัวไว้เครื่องหนึงมันสิออกมาส่วนหนึ่ง
ครับเนาะ ครับ
ค่ะ
ออกมาส่วนหนึ่งสิบ่เป็นแนวอื่นไปบ่ได้
อืม
เออบ่เพิ่นเลขนะ
ค่ะ
ได้ท่อนั้นมีท่อนั้น
ฝันจะจะฝันคักคัก
แต่พูดมาเฮาก็ฝันนี่ล่ะ
ค่ะ
คันฝันแต่เก่าก็บ่อยู่นะแต่เก่า
อืม
คือหากรคือบ่ฝันเด็กอันบ่ตีเล็กน้อยนี่ก็บอกซุมนี้ก็บ่ซื้อ
งวดนั้นก็เป๊ะๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ก็เป๊ะเลยก็หลวงตาก็ซื้ออยู่041เพิ่นไปคาออกซะเพิ่นมาเอา
เอาตัวอื่นบ่ครับ
เพิ่นมาเอาอันนี้แล้วเอาอัน
สองตัว
4อันโอน024นี่แล้ว
ครับ
มาเอาตัวหลังองค์พระเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยลูกน้องจะมา ปวดหัวมันก็คือว่าน่ะ
ค่ะ
มันเนี่ยผัดมาผัดมักสองสี่น้ำอยู่น่ะ
มักตัวนั้นหลายกว่า
เออมักตัวนั้นกลัวก็ซื้อไว้ดอกสี่หนึ่งหนึ่งสี่
แต่ตัวนั้นก็ซื้ออยู่ศูนย์สี่หนึ่งแต่ว่าผัดขาออก
เออ ขาออก
โอ้ย
เส้นเส้นแบบเงินบ่พอบาทนี่
เอาก็เลยลบออกซะ
ก็สั้นได้สามตัวบ่ครับ
บ่ซั่นได้สามตัว
งวดนั้นก็คือเกี่ยวกับองค์พระประธาน
เอองวดนั้น เออองค์พระประธานนี่ละ
ก็คืองวดนี้สิเป็นงวดที่สามแล้วที่เกี่ยวกับองค์พระ
เออ นี่เป็นงวดที่สามที่องค์พระเอองวดที่สามแล้ว
ค่ะ ฝันว่าได้ยกได้โจมเพิ่นบาดนี่
ไล่โจมเพิ่นขึ้นไผสิมาโจมได้บ่แม่นหน่อยตันห้าตันเนาะเนาะ
ค่ะ จักตันค่ะ
ห้าตันเพิ่นเด้นี่
โอ้ เพิ่นองค์องค์เพิ่นสูงเท่าไหร่คะ
องค์เพิ่นสูงเท่าใดก็หลวงตาเพิ่นอันหลวงตาก็จำบ่ได้ร้อย ร้อยเท่าใดเบิ่งโอ้มันสองร้อยพุ่นติความสูงของเพิ่นคันเอาแต่เอาเอาแต่ฐานอื่นลง
องค์ใหญ่เนาะครับเนาะ
องค์ใหญ่เนาะค่ะเนาะก็คือว่าองค์ใหญ่พี่น้อง
ไปอืมนี่อยู่ มันสิจำอะไรเพิ่นบอกอยู่
ครับ
แต่ว่าจะเน้นไปที่ตัวเลขที่หลวงตาฝันนี่ล่ะ
ม เออ
เลขลางที่เพิ่นบอกก่อนนี่ล่ะ
เออเด็กล่างก็คือความหมายว่าผู้มียิ่งนั่น
ผู้หญิงเป็นคนบอก
บอก บอกคนบอกก่อน
ค่ะ
เลขล่างออกเอาเด้อขะน้อยว่าท่าน
ค่ะ
อืม
ก็
เก้าหก
ครับ
เก้าหก
เออ นี่เก้าหก
เก้าหก
เออ เลขล่างออกแล้วเก้าหกยังแต่บนเด้อมันสิออกว่าท่านมันก็ได้ว่า
เขียนเก้าหกนำนะ
อืมสิให้ที่หลังหรอกว่าท่านเพิ่นก็ให้มา
ผู้หญิงนี่เป็นคนบอกก่อนว่าเลขล่างออกแล้วเก้าหกค่ะพี่น้อง
เออผู้หญิงบอกก่อน อืม เออเก้าหก
บัดนี้อันองค์พระประธานเพิ่นก็เลยเว้าว่าจะให้เลขบนเนาะค่ะเนาะ
ให้ให้เด็กบนนี่ให้เด็กบนนี่ ให้เท่านั้นน่ะ
ค่ะ สามศูนย์สี่นี่บอก
เพิ่นเคยให้โชค
สามศูนย์สี่
ครับ
ให้เท่านั้นมีเท่านี้เรียกบ่ได้มีอื่นแนว
สองงวดติดแล้วก็ยังวะ
ครับ
อื่นมาปนเลย
ค่ะ
แต่บ่บอกไม่ออกเมื่อเช้านี่ก็เพิ่นก็สิพากันซื้อตัวละ10บาท10บาทเด้อให้มาแม่เป็นแนวทางให้
เว้าสู่ฟังเนาะค่ะหลวงตา
เออ เออว่าคือฟังนี่ก็บ่แม่นว่าหลวงตารวยแต่ว่าก็บ่แม่นว่าเด้บ่รวยล่ะแต่บางความฝัน ให้เป็นแนวทางให้ไปคิดเบิ่งหาผู้นั้นเอามาผู้นี้เอามาใส่กันเป็นจังไดนั่นนะ
ค่ะ ที่ว่าอันหลวงตา
บ่ผู้นี้หลวงตานั่นล่ะ
<laughs>
ตัวที่ซื้อกันสองตัวกับ04เบิดเท่านั้น
สะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สองตัวศูนย์สี่ตัด
เออ
อ๋อสองตัว
ศูนย์สี่นำเนาะ
ตัด 04เลย
เน้นศูนย์สี่
ครับ
เออ
ตัดไว้นะ
อืม
สองตัวเน้นเน้นศูนย์สี่คล้ายๆกับอ่าหลวงตาเพิ่นมั่นใจ
ตัด 04ไปเลย เออ เออ
เพราะว่าเพิ่นเคยใหายมาแล้วสองงวด
เพราะว่าเพิ่นเคยให้มาแล้วนะ
อืมตั้ง
ก็สิว่า
ตั้งแต่เพิ่นมันมาอยู่นำนี่เนาะเพิ่นให้โชค
เออแต่เพิ่นมาอยู่นำนี่
ให้โชคตั้งแต่มือเพิ่นมาเลย
มาฮอมือแรกมือลงเลย
ครับมือลงเพิ่นก็ให้เนาะครับเนาะ
เออให้สี่หก
ครับ
ค่ะ
เออมือลงน่ะมือมากลหลุมน่ะ
ครับ
เพิ่นให้มาเลย
ก้นหลุมกระถึกมาแล้วสี่หก
กดหลุมก็ถือมาอีกเดียว
บัดนี้อั่น
เออ
มือแก่มากกระถึกอีก
มือแกมาก็มาถืออีก เออ
ค่ะ
มาผิดงวดบางหันนาเ
อืม
โอ
ออ มัน้จะของกับไข่แน่เออแต่ว่าก็ฝันดูฝันเห็นมียิ่งงานมานอนแก้สีเสือใช่ดัน
ครับ
ค่ะ
เออแค่นี้ชื่อว่าเพราะว่าพระอันลามก
อืม
ครับ
ก็ได้ว่าว่านะ
ค่ะ มันฝันเนาะค่ะหลวงตา
อืม เออมันความฝัน อืม
สรุปแล้วก็คือตั้งแต่องค์พระประธานเพิ่นนั่นมาอยู่วัดเฮานี่ถึกสองงวด
อืม สองงวด
งวดนี้คันโชคกันหมานก็จะเป็นงวดที่สามพี่น้องค่ะ
เออ เท่านั้นล่ะ
อ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอ
คือว่าฝันดี ฝันดีอีดี
ครับ
อันได้เมื่อคืนนี่
ค่ะฝันดีจนมั่นใจคักเนาะหลวงตา
หลวงตาก็บ่ได้นอน เออจนมันใจหลวงตากะจีครับบ่มีเงินหลายซื้อดอกตัวละสิบบาท
ครับ
ค่ะ
สบาทคือเก่าเดล่ะ
ก็ฝาก
เออ
FC ทุกๆท่านผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมเนาะหลวงตาเนาะเทื่อมากน้ำเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ เออหูจักน้ำ
ค่ะ
ให้เพิ่นหูจักน้ำอันนี้คือพระประธาน เพิ่นได้บอก
ค่ะ
อืม
เพิ่นให้โชคมาก
บอกบุญสุคนเด้อพี่น้อง
เพิ่นให้โชคให้ลาภมาเด้อจักสิเออ
เพิ่นก็มาอยู่ใหม่นะครับ
ค่ะอ่าสาธุ
เออเพิ่นมาอยู่ใหม่
องค์องค์ประธานองค์นี้บ่มาธรรมดาเด้อครับเดินมาจากประเทศนั่นก็ครับอินเดีย
เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิง องค์พระประธานนะคะท่านผู้ชม
มาจากบ้านอินเดีย
ครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับองค์พระประธานนะคะ ที่หลวงตาเพิ่นฝันเนาะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะก็ให้เป็นแนวทางไว้นะคะ ชอบกระจัดคัดกระพานนะคะ เพราะว่าตั้งแต่องค์พระประธานนะคะ ที่เพิ่นเอ่อเชิญเขามาอยู่ในวัดนะคะ พี่น้องก็ถูกมาแล้วสองงวดนะคะสองงวดติดนะคะ เกี่ยวกับความฝันของหลวงตาล้วนๆเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะแอดกะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะคะ ถ้าโชคถ้ามานก็อย่าลืมมาเฮ็ดบุญน้ำกันนะคะ วัดอินทรวิหารนะคะ อยู่ที่บ้านหนองไผ่นะคะท่านผู้ชม ตำบลหมูม่นอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์สำหรับคลิปนี้โชคโชคมันมานสุขุสุขคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับทางเพจทางช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังค์พารวยค่ะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ